สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาทานข้าวเช้าด้วยกันนะคะ ทานข้าวเช้าด้วยกันค่ะ มาดูเมมาดูเมนูอาหารของเรานะคะ มีอะไรบ้าง นี่ ปลาทอด เนื้ออ่อนนะคะ ทอดปลาเนื้ออ่อนค่ะ ทอดปลาเนื้ออ่อน แล้วก็ผัดกุ้งนะคะ ผัดกุ้ง กะเพรา แจ่ว แล้วก็ผักนะคะ วันนี้มีกับข้าวสองอย่าง มาทานด้วยกันนะคะ อาหารเช้า พร้อมด้วยเมนูผักค่ะ เน้นผัก เน้นผักวันนี้มีผักกาด มีนึ่งบวบ แล้วก็มะระนะคะ ของหวานก็จะเป็นมะละกอค่ะ มะละกอ มะละกอสุกอยู่ที่ต้นนี้นะคะ พอดีวันนี้มันสุกก็เลยเอาลงมาเลยค่ะ มาทานข้าวด้วยกันเด้อค่ะ เด้อพี่น้องทั้งหลาย มื้ออาหารอีสานเฮาง่ายๆค่ะ อาหารง่ายๆ แต่ได้ประโยชน์เหมือนเดิมนะคะ คนไหนเข้ามาก็ขอให้ฝากกดติดตามด้วยนะคะ มาริวันไปบ้านไหนก็ติดตามเลยนะคะ ไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอ ถ้าไปชม ไปชมช่องไหนก็ติดตามเลยค่ะ เพื่อเป็นแรงใจกำลังใจให้กันและกันนะคะ ค่ะ วันนี้ก็มาทานอาหารด้วยกันค่ะ อาหารเล็กๆน้อยๆ ตามอีสานบ้านเรานี่แหละค่ะ ค่ะ มะละกอของเราแล้วก็แจ่วเหมือนเดิมนะคะ เน้นแจ่วเน้นผัก มีสองอย่างพอดีได้กุ้งมาก็เลยผัดกะเพราค่ะ ผัดกุ้งใส่กะเพรา แล้วก็ปลาเนื้ออ่อนก็เลยทอดกินกับแจ่วกินกับผักนะคะ ก็มาทานด้วยกันเลยค่ะ ทุกคน กินข้าวเจ้าข้าวเหนียวด้วยกันนี่แหละค่ะ เช้าๆก่อนออกไปทำงานอะไรก็ทานข้าวเช้าก่อนนะคะทุกคนค่ะ นี่มีทอดปลาเนื้ออ่อน ผัดกุ้ง มีแจ่วค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ มาทานด้วยกัน อืม กินง่ายๆได้ประโยชน์เหมือนเดิมนะคะ มะละกอ มะละกออย่าให้สุกมาก ถ้าสุกมากมันจะหวานเกินนะคะ น้ำตาลจะเยอะ เราก็เอาพอมันหำๆกรอบๆค่ะ กินกรอบๆค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ วันนี้มีกุ้งมาหน่อยค่ะ นั่นก็ทอดปลา กินด้วยกันค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยค่ะ สำหรับยายวัลย์น้องนุ่นนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สำหรับท่านที่มาติดตามนะคะ เพื่อเป็นแรงใจกันค่ะ